ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ขอคนละหนึ่งไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ เออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ไม่มีความคิดที่จะอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังถูกโยงใยกับเรอัลมาดริดและเป็นประเด็นที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเพิ่งพูดถึง ฮาแลนด์ยังคงมีสัญญาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีก 3 ปีเศษๆหรือจนถึงเดือนมิถุนาปี 27 หลังย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ช่วงซัมเมอร์ปี 22 และประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ปีแรก ก่อนหน้านี้สื่อสเปนรายงานว่าฮาแลนด์ไม่มีความสุขกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และโยงไปหาเรอัลมาดริดทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลารู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก เพราะมองว่าไม่สามารถควบคุมการนำเสนอข่าวหรือสิ่งที่คนอื่นพูดได้ ฤดูกาลนี้ฮาแลนด์เริ่มต้นอย่างร้อนแรงตามปกติยิงไป 14 ประตูนำดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกและเป็น 19 ประตูจาก 23 เกมรวมทุกรายการ แต่โชคร้ายประสบปัญหาบาดเจ็บทำให้เขาหายหน้าหายตาไปร่วม 2 เดือน และเพิ่งกลับมาคืนสนามได้ไม่นานมานี้ ยังคงต้องเคาะสนิมอยู่